หลวงพ่อเจ้าขา ดิฉันซึ้งในพระคุณที่ นายอัมพรภูมิรัตน์ได้เอาลูกชายไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม บัดนี้แกก็มรณภาพตายไปเรียบร้อยแล้ว ดิฉันไม่สงสัย
เออ
แต่มาสงสัยว่า ถ้าเราอุทิศส่วนกุศลโดยการเจาะจงเฉพาะคนเดียวอย่างนี้ โอกาสที่จะมีได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ขอรับ
อันนี้ตอบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะ
ตอบว่า
ถ้าเขาโมทนาได้เขาก็ได้โมทนาไม่ได้เขาก็ไม่ได้
อย่างนี้ก็แสดงว่าการรับได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเขามาโมทนาใช่ไหม
อ่าใช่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 
อ๋อ นี่ถ้าอยากรู้ว่าโมทนาไม่โมทนาก็ต้องไปพวกมโนมยิทธิหรือญาณแปดเนี่ยนะ
ใช่เอออย่างนั้นน่ะ ฝึกญาณแปดไปพบกันได้เลยของอย่างง่ายๆ
เออ ว่าจะเอาอะไรต้องการอะไรก็ว่ากันไปได้เลยนะ
ฟังจ้ะ ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องมานั่งถามกัน
อ๋อ แหมญาณแปดของหลวงพ่อนี่เข้าท่าจริงๆนะ